สวัสดีเจ้าค่ะ ข้าชื่อดาหลา วันนี้ข้าจะมาเล่าเรื่องของข้าให้ทุกท่านได้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า
อีพยอม วันพรุ่งเอ็งจัดสำรับให้ข้าได้ใส่บาตรด้วยเถิดหนา
ได้เจ้าค่ะคุณหญิงชบาแก้ว
อ้าว ตื่นแล้วหรือพ่อศักดิ์ลูกแม่
ตื่นแล้วขอรับคุณหญิงแม่
วันนี้แม่มีเรื่องจะพูดกับลูกด้วยหนา
เรื่องอันใดหรือขอรับ
ไปนั่งกรงนู้นก่อน
ได้ขอรับ
เพลานี้แม่ได้หาผู้ครองให้ลูกได้ออกเรือนแล้วหนา
ออกเรือนหรือขอรับ ลูกว่ายังไม่ถึงเพลานะขอรับ
เพลานี้แม่คิดว่าเป็นเพลาที่ดีแล้วที่ลูกควรจะออกเรือนเสียที
นางผู้นั้นคือใครกันขอรับ
อีพยอมไปตามแม่หญิงมาให้ข้าที
ได้เจ้าค่ะคุณหญิงชบาแก้ว แม่หญิงมาแล้วเจ้าค่ะคุณท่าน
ใช่แล้ว ผู้หญิงที่พวกท่านเห็นนั่นแลคือข้าเอง ดาหลาเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ คุณหญิง แลขุนศักดิ์ ดิฉันดาหลาเจ้าค่ะ
คุณแม่แน่ใจแล้วหรือขอรับ ที่จะให้ลูกออกเรือนกับแม่หญิงผู้นี้ กิริยามารยาทนางช่างดูพิกลนัก ผิดแผกไปจากแม่หญิงของชาวสยาม
คุณหญิงเจ้าค่ะ บ่าวก็เห็นด้วยกับท่านขุนเจ้าค่ะ นางนั้นงดงามก็จริง แต่กิริยานางนั้นมิคู่ควรกับการเป็นแม่เรือนเลยเจ้าค่ะ
ข้าถามความเห็นเอ็งหรืออีพยอม แต่แม่ก็เห็นนางมาพร้อมกับเจ้า แลแม่ไม่อยากจะผิดคำมั่นสัญญาที่แม่ได้ให้กับเพื่อนได้ดอก ลูกพอจะช่วยแม่ได้หรือไม่
หากคุณแม่เห็นควรเยี่ยงนั้น ลูกก็มิอาจปฏิเสธคำขอของคุณแม่ได้ขอรับ
ขอบคุณมากพ่อศักดิ์ลูกแม่ อีพยอม
ว่าอันใดหรือเจ้าคะคุณหญิงชบาแก้ว
เอ็งได้กลิ่นอันใดแปลกๆหรือไม่
ได้กลิ่นเจ้าค่ะ กลิ่นช่างพิกลยิ่งนัก
อ้าวคุณพี่ตื่นแล้วหรือเจ้าคะ พัดอันนี้น้องสานเอง สวยไหมเจ้าคะ
อืม พี่ว่ามันช่างงามยิ่งนัก แต่แม่หญิงดาหลา น้องอาบน้ำครั้งล่าสุดเมื่อใดรือ
เจ็ดวันก่อนหน้าเจ้าค่ะ
เจ็ดวัน พี่ว่าน้องควรอาบน้ำดีกว่าไหม
ไม่จำเป็นดอกเจ้าค่ะ คุณพี่ว่าน้องไม่สะอาดเหรอเจ้าคะ
เป็นเช่นนั้นแลแม่หญิงดาหลา พี่ว่ากิริยามารยาทน้องช่างดูพิกลยิ่งนัก อีกทั้งกลิ่นกายน้องยังช่างพิกลแท้ พี่ไม่อาจอยู่ร่วมเรือนเดียวกันกับแม่หญิงที่มีกิริยาเช่นน้องได้ดอก คุณแม่ขอรับ ถ้าหากว่านางยังเป็นเช่นนี้ ลูกว่าคงเป็นการไม่ดีแก่เรือนเราแน่ขอรับ
ใจเย็นๆก่อนพ่อศักดิ์ลูกแม่ แม่ว่าให้เวลานางไปเปลี่ยนกิริยาท่าทางของนางเสียก่อนเถิด แม่ว่านางจะเปลี่ยนได้แน่ๆ
ถ้าหากเป็นเยี่ยงนั้น ลูกจะให้เวลานางสิบห้าวัน ถ้าหากนางยังมิอาจที่จะปรับเปลี่ยนตัวนางได้ ลูกจะให้นางกลับเรือนนางขอรับ
แม่หญิงบานชื่น ข้าขอบน้ำใจแม่หญิงมากที่แม่หญิงอุตส่าห์มาหาข้าในวันนี้
ข้ามิอาจปฏิเสธคำเชิญของแม่หญิงได้ดอก
ที่ข้าให้แม่หญิงมาในวันนี้ข้ามีเรื่องจากร้องขอ
เรื่องอันใดหรือแม่ดาหลา
แม่หญิงว่ากลิ่นกายของข้าพิกลหรือไม่
อืม ข้าว่าช่างพิกลแท้
แล้วข้าควรจะต้องทำเช่นไร ข้าเห็นสามีของแม่หญิงประทับใจในตัวแม่หญิง และกิริยามารยาทช่างเหมาะสมกับเป็นหญิงของสยามยิ่ง
อืม ข้าว่าข้าจำไม่ค่อยได้ ความทรงจำของข้าค่อยๆกลับมาทีละนิดแล้วล่ะแม่หญิง แม่หญิง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แรกเริ่ม สิ่งที่แม่หญิงพึงขจัดคือกลิ่นกาย สิ่งที่แม่หญิงพึงใช้คือ สารส้ม เพื่อใช้ในการขจัดกลิ่นกายของแม่หญิง อีกทั้งข้ายังได้เตรียมทั้งดินสอพอง มะขามเปียก และขมิ้นชัน มาให้แม่หญิงใช้ในการชำระล้างร่างกายในการอาบน้ำอีกด้วย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้แม่หญิงมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งผ่องใส อีกทั้งยังทำให้กลิ่นกายของแม่หญิงนั้นหอมอีกด้วย การแต่งกายนั้นก็สำคัญ แม่หญิงควรแต่งกายให้มีความสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามหลักกาลเทศะ พี่ลำดวนขอสบายหน่อยจ้า นี่จ้ะ นี่คือสบายนะแม่หญิง แม่หญิงควรแต่งกายให้มีความสุภาพเช่นข้า ให้มีความสุภาพเรียบร้อยและเพื่อให้เกียรติผู้อาวุโสนะแม่หญิง และนี่ข้าก็ได้เตรียมหวีมาให้แม่หญิงด้วย เพื่อให้แม่หญิงนั้นทำการหวีผมให้ผมเห้าไม่รุงรังไม่กระเซอะกระเซิงแบบนี้นะ ท่านั่งนั้นก็สำคัญนะแม่หญิง ถ้าหากแม่หญิงดาหลานั่งชันเข่างอเข่าแบบนี้ ข้าคิดว่าไม่เหมาะสม ทางที่ดีท่านควรจะนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยเช่นข้า จะเป็นการเหมาะสมมีความสุภาพและงดงามมากกว่า อีกทั้งยังเป็นการเพื่อให้เกียรติผู้อาวุโสอีกด้วย จำไว้นะแม่หญิง เกร็ดที่สำคัญ คือ บุคลิกภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แม้แม่หญิงจะมีสิริโฉมงดงาม แต่ก็ไม่เป็นการช่วยอันใดดอกหนา แม่หญิงพึงต้องรักษาร่างกายกิริยาท่าทาง ให้มีความสะอาดเรียบร้อยและความสุภาพ จึงมีความงดงามมากกว่า
ขอบน้ำใจแม่หญิงบานชื่นยิ่งนัก ท่านช่างดีกับข้าเหลือเกิน
ไม่เป็นไรดอกแม่หญิง ข้าเห็นมิตรภาพสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด
แม่หญิงคิดเรื่องนี้เป็นด้วยหรือ ข้านึกว่าแม่หญิงเห็นเบี้ยสำคัญกว่าข้าเสียอีก
นั่นก็แค่รับไว้ก่อนน่ะ
คุณหญิงเจ้าขาบ่าวเห็นแม่หญิงดาหลาพบกับแม่หญิงที่มีชื่อว่าแม่หญิงบานชื่นพบกันที่เมืองข้างๆแล้วแม่หญิงเนี่ยได้เตรียมสารส้มดินสอพองขมิ้นมะขามเปียกมาประทินผิวด้วยเจ้าค่ะ
ก็เป็นอันดีของแม่นางแล้วนี่ แล้วเอ็งจะมาโวยวายอะไรอีพยอม เสียเวลาข้าหมด
คุณแม่ขอรับ คุณแม่ว่าเพลานี้อากาศเย็นสบายดีหรือไม่ขอรับ
แม่ว่าอากาศก็เย็นสบายดีนะพ่อศักดิ์
คุณหญิงชบาแก้วเจ้าค่ะคุณหญิงชบาแก้วเจ้าค่ะคุณหญิงชบาแก้วคุณหญิงชบาแก้วเจ้าค่ะ
เอะอะอะไรกันอีพยอม
คุณหญิงว่าแม่หญิงดาหลาจะสามารถเปลี่ยนกิริยาท่าทางของนางได้หรือไม่เจ้าคะ
จากที่ข้าดูแล้วข้าว่านางก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะข้าเห็นความงามและความตั้งใจภายในตัวของนาง
บ่าวคิดว่าทำไม่ได้หรอกค่ะเป็นสันดานที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เจ้าคะ
อีพยอม เองจะพูดจาอย่างนี้ไม่ได้ ถึงกระไรนางก็เป็นแม่หญิงของข้า และเป็นนายของเจ้า
บ่าวขอโทษเจ้าค่ะ
ใจเย็นๆก่อนพ่อศักดิ์ลูกแม่
ขอรับคุณแม่
แต่เอ๊ะ นั่นใครลือ ลูกช่วยดูให้แม่ที
นางช่างดูละไม้คล้ายคลึงกับแม่หญิงดาหลา แต่ลูกไม่มั่นใจขอรับ
ใช่แม่หญิงดาหลาจริงๆด้วยค่ะคุณท่าน
ดิฉันกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ท่านแม่ คุณพี่
เห็นไหมอีพยอม ข้าบอกแล้วว่านางจะเปลี่ยนแปลงตัวนางเองได้
คุณหญิงเจ้าขามีเพียงแต่บ่าวเจ้าค่ะ แต่ท่านขุนศักดิ์ก็คิดเยี่ยงเดียวกันกับข้า
เอ๊ะ อีพยอม เจ้านี่โง่เสียกระไร ขุนศักดิ์ลูกชายของข้า แลเป็นห่วงแม่หญิงของเขา เกรงว่าแม่หญิงของเขาจะโดนนินทาไปทั่วพระนคร ข้าเลี้ยงลูกข้ามาแต่อ้อนแต่อ่อน ข้ารู้จักลูกข้าดีว่าลูกข้าคิดเช่นไร
ขอน้ำใจขอรับ ท่านแม่ พี่ขอบน้ำใจน้องยิ่งนัก ที่น้องนั้นได้รักษาสัจจะที่มอบให้ไว้กับพี่และคุณแม่ พี่มั่นใจว่าน้องจะต้องทำได้
ขอบน้ำใจเจ้าค่ะ ต่อจากนี้น้องจะไม่ลืมที่จะดูแลรักษาความสะอาดของตนเอง แลกิริยามารยาทนั้นสำคัญยิ่ง ต่อจากนี้น้องจะรักษาความงามนี้ไว้ตลอดเจ้าค่ะ ตอนนี้น้องรู้แจ้งแก่ใจแล้วว่าบุคลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่งเจ้าค่ะ อย่าลืมนะเจ้าคะ บุคลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง รักษาความสะอาดและดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ นี่แหละคือเรื่องราวของข้า ข้าได้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนภายในเรือน ซึ่งหมายถึงพยอมด้วย แลคนทั่วพระนครก็ยกย่องว่าข้าเป็นสตรีผู้มีบุคลิกดีที่สุดในพระนคร นี่แหละเจ้าค่ะทุกท่าน ความหมายของคำว่า บุคลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
คุณหญิงชบาแก้วเจ้าค่ะ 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 คุณหญิงชบาแก้วเจ้าค่ะ
เอะอะกระไรขอโทษค่ะ
พูดไม่ออก
จำ
อีพยอม มานี่สิ
ว่าเลยหรือเจ้าค่ะคุณหญิงชบาแก้ว
ข้าไม่อาจปฏิเสธคำเชิญของแม่หญิงได้ดอก
ลืมอ่ะ
คุณแม่ขอรับ ลูกว่าถ้าหากนางยังเป็นเช่น เช่น เช่น
แรกเริ่มแม่หญิงพึง
คุณหญิงเจ้าขาบ่าวเห็นแม่
เฮ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว